ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
โอ
คุณ
้
ผู้ชมกำลังชมเราอยู่ทางช่อง WORKPOINT หมายเลข 23 วันนี้เราสองคนมาที่งานนี้เลยคุณผู้ชมขาคุณพลาดไม่ได้ นั่นก็คือผู้หญิงทำมาหากินยกครัว on tour
On tour
วันนี้เรามาสองคนผัวเมียก่อน พรุ่งนี้สาวๆทั้งหมด 4 แม่มาครบจ้า
ใช่วันนี้เรามา
เป็นไงป๋าเอามาเลย
จากประสบการณ์คราวที่แล้วนะ เราไม่ได้เตรียมรถเข็นอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
ตอนนี้ผมเตรียมพร้อมแล้วนะ เพราะว่าดูของมีของกินเยอะมากเลย
เอาอย่างวันนี้ค่ะ Believe it or not จะมามอบใบประกาศให้กับร้านที่มาพร้อมกับของกินที่ชิ้นใหญ่ยักษ์
โอ้โห เดินผ่านหลายร้านนะแม่มก็จะมีกะหรี่ปั๊บที่ยักษ์อันนี้ก็มีขนมเปี๊ยะที่ยักษ์
ก็คือมีหลายร้านคุณผู้ชมค่ะที่จะได้รับใบประกาศจาก Believe it or not และที่สำคัญวันนี้บาทเดียว
นะ
คุณถือมาบาทเดียวก็สามารถเข้ามาอิ่มอร่อยในรายการผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ได้เช่นเดียวกัน
โอ้บาทเดียวนะ
ใช่แล้วเริ่มเลยไหมพร้อมไหม
เพิ่มรถเข็นพร้อมแล้วรถเข็นแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มไปเลยไล่ไปทีละร้านเลย
ได้
อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่ให้ได้
นะผู้ชม
ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใคร
ยังมาทันนะเดอะมอลล์บางแค รีบมาเลยรีบมาเลย
ถ้ากำลัง
ไหลคือความภูมิใจของเรา
รู้สึกว่าตัวเองอยากจะลุกมาตอนนี้ให้ลุกมาเลย
ลุกเลยรีบมาเลย
หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจนมันยิ่งน่ากลัว
เฮียสวัสดีค่ะ
สุดจริต
เฮียสวัสดีครับ
เฮียสวัสดีค่ะ
ความชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลั
ไหนวันนี้ของเรามีอะไร ครับโอ้โหแม่
หมูล้วน
ว
นี่กิโลอ่ะ
กิโลป๋าใจเย็นป๋าใจเย็น
อันนี้ 3 กิโลกว่าครับเดี๋ยวจะให้ทางรายการ ประมูล เริ่มต้นที่9 บาท
โอ้โห9 บาทคุณไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของวันนี้นะป๋าถือไว้นะ
กินทั้งอำเภอเลยอ่ะครับ เกิดมาเอ็นมาเมืองไทยนะไม่เคยเจอลูกชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลย
ถ้าอยากเจอต้องลูกชิ้นเต๋าลุยสวนเลยครับ
โอ้ผู้ชมจำเจ้านี้ได้ไหมจำได้ออกรายการกันนะมันชิ้นละ10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป้งแบบพิเศษมากเลยอร่อยมากเลยผักผมยังจำได้ไหมผักแบบ เขาเรียกอะไรนะ
เรียกว่าผักทั้งสดผักทั้งสดแล้วก็ใหม่ต้องมาที่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะคุณขา
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้
นี่สุดยอดวันนี้มีอะไรมั่งลูกอันนี้เห็ดเนาะ
ใช่ค่ะมีเห็ดค่ะ
เห็ดหอมเต้าหู้ไก่สับกุ้งปูอัดหมูยอหมูสับทูน่าแซลมอนใครชอบแบบไหนจัดได้เลย นี่คือโคตรเกี๊ยวค่ะมาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่อร่อยอร่อยต้องโคตรเกี๊ยวนี่มาเลยกินนึ่งให้ร้อนๆก็ได้ใช่ไหมใครอยากได้ร้อนๆก็บอกมาเนาะใช่โคตรเกี๊ยวของเขาเด็ดจริงและอันนี้คืออะไรลูกเขียวๆเนี่ย
จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่เราใส่ไว้ให้เลยใส่ให้เลย ถ้าใครหิวหิวนะแล้วมาอยากกินเลยนะก็ซื้อแบบนี้ได้เลยหรือจะซื้อกลับบ้านก็ซื้อเป็นกล่องกลับบ้านนะคะ
รับรองมันจุยซี่มันใหญ่มันเต็มปากมันอร่อยเลย
คุณผู้ชมค่ะพอคาวแล้วก็ต้องมาหวานได้ผู้กู้สวัสดีลูกค้าสวัสดีค่ะอันนี้อะไรลูก
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นปลาไหลค่ะ
ทำแบบน่ารักดูลิ้น
<laughs>
ใช่ค่ะ
มันนะ
ข้างในเป็นไส้อะไรสตรอเบอรี่
เป็นไส้สตรอเบอรี่ไส้ชาเขียวค่ะ ก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่ลูกๆยาวเลยใช
เป็นลูกๆใช่ไหมวางเป็นลูกๆอู้ตายดูสิเขาช่างคิดเนาะมีอะไรมาบ้างลูกใช่
่ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ไส้ถั่วแดงชาเขียวค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดตามไซส์สตรอเบอรี่ก็คือจะมี XL 2XL Jumbo Super Jumbo ใช่
อ๋อ อย่างนี้ลูกเท่าไหร่คะนับเป็นลูก
ใช่ค่ะนับเป็นลูกค่ะ 89 บาทใช่
สอง ค่ะและอันนี้คือ
อันนี้คือ 79 บาทจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยแต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นก็คือ
อ๋อ
4 ลูกอะค่ะ ปกติ 316 บาทก็เหลือกล่องละ 300 บาท
นี่ไง
แม่ไปอีกอย่างนะที่ผมสังเกตดูเลยเขาปั้นสดตรงนี้เลย
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย แหมป๋างานนี้เราก็ต้องซื้อผลไม้ด้วยนะและต้องร้านนี้เลยเขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษเลยนะป๋าสวัสดีค่ะน้องเม
โอ้ ครับ
สวัสดีค่
ย์สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่บอส
ขนทุเรียนมาเยอะเลยลูก
ใช่ค่ะ มีทุเรียนป่าละอูกับทุเรียนศรีสะเกษค่ะ
มันต่างกันยังไง
ถ้าของศรีสะเกษนะคะเนื้อจะเหนียวเหนียวเส้นใยละเอียดแล้วก็มีรสชาติที่หวานแหลมค่ะ
ถ้าใครชอบแบบนั้นก็มานะคะส่วนอีกอันหนึ่งคือ
ทุเรียนป่าละอูค่ะป่าละอูจะเป็น มีสีเหลืองอ่อนๆค่ะ แล้วก็รสชาติจะเป็นก้านยาวกับหมอนทองผสมกัน
สายทุเรียนพลาดไม่ได้ต้องมาที่ซุ้มนี้ นี่ป๋ายังมีอีกนะน้องออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ๊ติ๋มปลาสลิดนี่วันนี้หนูเตรียมอะไรมามั่งลูกเยอะแยะไปหมดเลย
เป็นปลาสลิดแดดเดียวแล้วก็จะเป็นปลาช่อนแดดเดียวค่ะส่วนปลาของเราจะดีตรงว่าสดใหม่แล้วก็รสชาติกำลังดีอร่อยค่ะ
อันนี้แบบซื้อกลับบ้านเนาะลูกเนาะ
ก็จะมีค่ะแบบนี้ให้ใส่กระดาษถุงซิปล็อกเก็บกินให้อย่างดีค่ะ
และอันนี้อะลูกอันนี้อะไร
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบปลาช่อนแดดเดียวค่ะรสชาติกำลังดีเหมือนกันแล้วเนื้อนุ่มไม่เค็มมากค่ะ
ใช่ ทางด้านนู้นน่ะไปให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมข้างหน้าหนูมีอะไรบ้างเชิญค่ะ
อันนี้ ทอดแล้วใช่ไหม
เชิญลูกขาเป็น
ตัวนี้ก็จะมีเป็นเชี่ยงปลาสลิดค่ะลูกค้าทำจากเนื้อปลาไม่มีส่วนผสมหมูแล้วก็ไม่เค็มและหวานน้อยค่ะ
นี่เหอะน่ากินน่ากินทุกอันเลยและยังมีเป็นแบบทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่มีก้างเลยทอดแล้วก็อบสะเด็ดน้ำมันให้อย่างดีเลยค่ะมันจะกรอบไปเลยค่ะใช่ค่ะ
กรอบเลยนะกรอบเลย
แล้วก็สิ่งที่เจอของร้านเราก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้ signature เลยอันนี้กล่องเท่าไหร่ลูก
180 บาทจ้า
เอาหนึ่งกล่องเอาหนึ่งกล่อง ถ้าใครสนใจนะน้องเขาบอกมีทั้งแบบเป็นตัว แล้วก็เป็นชิ้นแล้วก็เป็นทอดให้เสร็จเรียบร้อยและที่สำคัญคือใครที่อยากกินกุนเชียงป๋าแต่ไม่ได้กินหมูอยากกินเป็นปลาใช่แต่ใช้ปลาสลิดทำนาสุดยอดมากขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อันนี้เลย
ห้ามพลาดหอยจ้อที่นี่
ค่ะ
เพราะว่าปูมันเต็มเต็มเป็นล้ำๆเลยอะถ้าเจอหอยจ้อที่อื่นนะ มันชิดซ้ายไป อันนี้หอยจ้อที่นี่ปูแบบเน้นๆปูอย่างเดียวอ่ะ
ปูเต็มๆแล้วก็ปูแกะใหม่ๆเลยค่ะเป็นปูที่เราแกะใหม่ทุกวันค่ะ
ดูดิดูดิ
ค่ะ
มาครั้งแรกเป็นไงล่ะเห็นใน TikTok หนูขายโอ้โหคนอะไรขายเก่งมากเลยวันนี้หนูเอาอะไรมามั่ง
วันนี้หนิงเอาเนื้อไทยวากิวมาขายค่ะ
ฮะถ้าใครสนใจนะ
ค่ะ
นี่ทอดให้เห็นอย่างนี้เลยน่ากินมาก
ใช่ ค่ะทอดใหม่ๆค่ะแม่
นี่เลยเป็นแพ็คเท่าไหร่ลูก
160 บาท ซึ่งปกติ250ให้พิเศษในงานเลยแม่
วันนี้มาพิเศษจริงๆถ้าใครสนใจมาแวะได้ที่นี่นะคะและยังนอกนั้นน้ำปลาลงปลาร้าน้ำจิ้มแจ่วต่างๆมีอะไรบ้างลูก
มีแจ่วลาวสูตรดิบแจ่วลาวสูตรสุกแจ่วบ้องแจ่วแมงดาค่ะในงาน3กระปุก100
เอามา3กระปุกเอามา3กระปุก
อร่อย
น้ำยาขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อในงานได้เลยอันละ
ถ้วยละ59ค่ะ
ถ้วยละ59 บาทถ้าคุณอยากกินร้อนๆนะคุณไม่ต้องอะไรมากเลยไม่ต้องมานั่งโขกพริกโขกกระเทียมเองร้อนๆแบบนี้เลยถ้วยเดียวจบ
ใช่ค่ะ
อร่อย
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
แล้วก็
กินด้วยได้ไหม
ระวังรถเก๋งนะ ถ้าเยอะติดแล้วเดี๋ยวเรียกมาช่วยเรียกมาช่วย
ไม่รู้ว่าพิธีกรบ้านเราเนี่ยนะไปติดดูคลิปของน้องทีกับน้องพีมาก
ไม่ได้คุณแม่เขาทำอะไรเราก็อยากติดตามแล้วก็ใช้อะไรก็อยากใช้
ตามดีเลยวันนี้เราใช้ตามน้องทีกับน้องพีกันดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะไปดูไหมเขาขายอะไร
ไป
วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาพร้อมกับแพ็คนี้เลยนะคุณอ้วนรีเทิร์นและคุณสังค่ะ
หากินผู้หญิงทำมาหากิน
ต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วครอบครัวของพีกับน้องที มีแฟนคลับเยอะมากค่ะ
ใช่
นะพี่
รู้ก็เป็นแฟนคลับด้วยค่ะ
แล้วก็ตามข่าวเหมือนกัน
อยากอุดหนุนนะของน้องเขาอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เขาพวกนี้เขาจะเลือกเพราะว่ามันคือลูกเขาอะเนาะ
ใช่คุณจังคือหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาสูตรของเด็ก
จะเป็นสูตรออร์แกนิกค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปเลยค่ะสำหรับแปรงฟันซี่แรกได้เลยค่ะ
เด็กๆเนี่ยเขาจะยากในการแปรงฟันมากแล้วเด็กจะชอบกินของหวานซึ่งมันเป็นอาหารของแบคทีเรีย ซึ่งทำลายเหงือกแล้วก็ฟันด้วยใช่ไหม
คุณซังคะปัจจุบันนี้ปัญหาพวกฟันผุกับเด็กนี่มีเยอะไหมคะ
ฟันผุสำหรับเด็กเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่เราพบเจอได้ค่อนข้างเยอะนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดฟันผุก็จะทำให้ส่งผลต่อเรื่องของการปวดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้บางทีเด็กมีผลต่อการนอนหลับส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กได้
อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะเห็นว่าเด็กๆไม่ฟันน้ำนมเดี๋ยวก็หลุดไปไม่ใช่นะสูงมีประสบการณ์จริงนะคุณแม่ ลูกชายคนแรกด้วยความที่ตามใจให้กินขนมนู่นนี่ทุกอย่างเลยไม่ดูแลเลยสุดท้ายมันเน่าแล้วเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแมงอะดำๆ
มันผุค่ะ
ผุทั้งปากเลยสุดท้ายต้องถึงขั้นวางยาลูกแล้วเทค ทำความสะอาดแล้วทำฟันทุกอย่าง
คือ
ถึงวันนั้นเราจะเจ็บปวดมากนะ
เพราะฉะนั้นยาสีฟันตัว Wonder Smile ของเด็กตัวนี้ทำให้เด็กเนี่ยอยากมาแปรงฟันมาจากส้มยูสุนะคะแล้วก็มีวิตามินซีสูงซึ่งเป็น whitening ด้วยแล้วรู้ไหมว่าเด็กๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่าเขาเป็นสารสกัดที่เป็น food grade ด้วยสมมุติว่ามันเผลอเข้าไปในปากเด็กกลืนเข้าไปเนี่ยไม่มีอันตรายอะไรนะคะ
คุณสังขาจริงๆแล้วเนี่ยฟลูออไรด์สำหรับเด็กก็มีความสำคัญ
ใช่ค่ะตอนนี้คือทางทันตแพทยสมาคมเนี่ยก็คือแนะนำให้ใช้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันสำหรับเด็กได้ตั้งแต่ 1,000 ppm ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นในยาสีฟัน Wonder Smile Kid นะคะมีฟลูออไรด์ผสมอยู่ในนั้นคือเพียงพอสำหรับฟันของลูกๆคุณอย่างแน่นอนเพราะว่าเราคิดค้นมาสำหรับทุกๆท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้เมื่อเวลาคุณใช้ยาสีฟัน Wonder Smile ไม่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่หรือของเด็กก็ตาม
เนี่ย Wonder Smile ตัวเนี้ยใช้มา6 เดือนแล้วนะชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันคือสมุนไพรที่ดูแลในช่องปากแล้วก็ฟันถึง12ชนิดซึ่งเราเคยใช้ยาสีฟันที่มันแสบใช่ไหมแสบปากพอเราใช้ไปเสร็จปุ๊บนะครั้งแรกเราจะรู้สึกได้เลยว่าปากมันสะอาดจริงๆนะแล้วก็มันเหมือนเราได้บ้วนปากด้วยแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยฉันบอกเลยฉันจุ๊บกับหมอยงตอนเช้าก็ได้อะไรเงี้ย
ประเด็นไม่ได้อยากพูดเรื่องยาสีฟัน
อยากอวดผัว
อยากอวดผัว
พอใช้มาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ไปใช้ยาสีฟันอะไรยี่ห้ออื่นเลย
อีกเลย
สีฟันน่ะมันเป็นเรื่องของความจำเป็นในความสวยงามด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟันเราสะอาดสีสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะมันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยดูไม่แก่ฉันนี่60 กว่าแล้วนะ
บุคลิกมันสำคัญเนาะ
สำคัญ ฟันเนี่ยมันเหมือนเวลาเรายิ้มนะจะบอกได้เลยว่าอุ๊ยบางคนยิ้มมาหน้าตาสวยแต่ว่าฟันไม่สวยเลยมันก็ทำให้บุคลิกเสียใช่ไหม
ฟันไม่สวย
Wonder Smile มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะคุณผู้ชม่ค่ะวันนี้มาแล้วเนี่ยเราจะไม่จัดโปรให้คุณผู้ชมกันสักหน่อยล่ะคะสำหรับบรรดาคุณแม่นะคะที่อยากจะเอาโปรให้กับลูกๆนุ่มให้แบบนี้เลยโปรที่1สำหรับเด็กนะคะซื้อยาสีฟัน
ใช
Wonder Smile Kit 3เราขอแถมยาสีฟัน Wonder Smile ของผู้ใหญ่ให้อีก3 บวกแปรงอีก3สำหรับผู้ใหญ่นะคะใน
โอ้ย
นี่
ราคาเพียงแค่ 1,333 บาทค่ะ
แน่นอนนะคะส่วนโปรผู้ใหญ่นะคะที่หลายคนนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือซื้อผู้ใหญ่3หลอดแถมฟรีไปอีก3หลอดนะคะแล้วก็แถมแปรงสีฟันไปอีก3ด้ามนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อตอนนี้ที่เบอร์โทรเลยนะคะที่ 0915464444 หรือว่าที่ LINE แอดมีแอดด้วยนะคะ WL Smile นะคะแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะคะหรือว่าสแกน QR Code หน้าจอแล้วก็สั่งซื้อด่วนๆเลยนะคะอ้าวฟันขาวปากหอมสุขภาพในช่องปากดีสั่งซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แปรงเนี่ยเขาผลิตด้วยนวัตกรรมล่าสุดของเกาหลีแปรงจะเป็นโกนาโนนะคะถ้าสังเกตที่ปลายของแปรงมันจะมีแบบปลายแหลมนิดๆแหลมนิดๆมี 2ระดับนะคะสะอาดทุกซอกทุกหลืบช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นแปรงต้องแปรงรุ่นนี้แปรงแล้วสบายปากมากโปรเมื่อสักครู่นี้เรามีทั้งสำหรับครอบครัวที่มีเด็กแล้วก็ครอบครัวที่ไม่มีเด็กเพราะฉะนั้นเราให้ทุกครอบครัวเลยของเด็กเนี่ย3หลอดขออนุญาตแถมเป็นของผู้ใหญ่ให้อีก3หลอดและยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตแถมแปรงของผู้ใหญ่อีก3ด้ามเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ9ชิ้น9ชิ้นคุณจ่ายตอนนี้เพียงแค่
เป็นฝอยๆ
1,333 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนโปรผู้ใหญ่นะคะใช้กันทั้งครอบครัวนะคะเซตเดียวใช้ได้เป็นปีแน่นอนนะคะก็ซื้อยาสีฟันผู้ใหญ่ตัวนี้ Wonder Smile นะคะก็คือซื้อ3หลอดนะคะแถมฟรีอีก3หลอดเป็น6หลอดแล้วก็แถมแปรงสีฟันอีก3ด้ามนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อ3แถม6นะคะคุณก็จะจ่ายเพียง
อือหือ
1,333 บาทเท่านั้นนะคะก็โทรมาเลยที่091นะคะ5464444หรือว่าLINE แอดนะคะมีแอดด้วย WL Smile นะคะหรือว่าสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะคะฟันสวยปากสะอาดทั้งครอบครัวเซ็ตเดียวอยู่หมัดเลยค่ะ
บอกคุณผู้ชมอีกนิดนึงว่าในราคานี้คือจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะหรือ้ว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อในรายการไม่ทันก็สามารถที่จะหาตัวแทนได้เลยคุณผู้ชมค่ะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเช่นเดียวกันนี่
โอ
ต้องบอกว่า
แม่วันนี้โปรแรงมากเลยพี่อ้วน
ใช่
ประหยัดมาก
ไม่ต้องบีบเยอะเนี่ยพี่อ้วนบอกว่า
แค่นี้พอ
นิดเดียวนิด
เห็นไหมไม่แค่นี้
เลย
เดียว
แค่นี้เอง
ก็นี่ไงใช้ทั้งครอบครัวยังปีหนึ่งยังได้เลยตัวนี้รับรองแล้วผลลัพธ์ที่คุณได้รับคุณจะพึงใจไม่มีใครหลอกคุณได้แน่นอนนะคะโทรมาที่ 091-546-4444 หรือว่า Line แอดนะคะมีแอดด้วย WL Smile นะคะหรือว่าสแกน QR Code หน้าจอสั่งเดียวนี้ฟันสวยปากหอมทั้งบ้านค่ะ
โปรแรงจริง ๆ เลยนะคะวันนี้ และวันนี้นะต้องขอบคุณพี่โอลิเทิร์นนะคะ แล้วก็คุณสั่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าคุณแม่กับป๋าจะพาไปหาของกินเหรอคะ
ใช่แล้ว
ที่ไหนเนาะอยากรู้จัง
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวบอกให้ติดตามค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด SOS Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด เอว่าอายครีมที่หนูแหม่มเลือกใช้
งานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ครั้งที่2จัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางแคชั้นจีค่ะคุณขา งานนี้คือบอกเลยนะว่าเด็ดจริงๆของกินจากพ่อค้าแม่ค้าทั่วฟ้าเมืองไทยคนขยันเนี่ยเขาจัดมาเต็มที่มากเลยนะพร้อมจำหน่ายจ่ายแจกทั้งข้าวหวาน ไปยั่วๆกันต่อค่ะว่าในงานมีอะไรอีกบ้าง
ป๋าอยากกินไหม
เอามาหนึ่งลูกดีกว่า
ได้อะไรมีมิ้นท์ไหม
ไม่เคยลองชิมนะ
ไม่มีมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มะนาววานิลา choc chip
อยากกินอันที่ไม่มีอ่ะ
อ้าว
ถ้าใครอยากกินไอติมทอดของตาตีนะทอดให้ตรงนี้เลยแล้วกินตรงนี้เลยอย่างเงี้ย50 บาท50 บาทอร่อยไหม ป๋าใจเย็นให้กลืนก่อนแหม
นี่ฮะแล้วก็ข้างเรานี่มาเพิ่งมางานนี้ด้วยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มครับของพี่เป็ดเชิญยิ้ม
ของพี่เป็ด
ของพี่เป็ดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายยังไงอะคะ
อันนี้ขวดละ35 บาทครับวันนี้นะครับ
3 ขวด3 ขวดร้อยนึกแล้วว่า3 ขวดร้อยเอา3 ขวดอันนี้4 ขวดล่ะ
130ครับ
อ่ะงั้นเอา4 ขวดก็ได้เอา4 ขวด แวะมาซื้อน้ำปลาร้าสุนารีเขาไม่ขายก็เลยมาแวะให้อาเป็ดแทน หวานซ่านซวง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะหวานซ่านซวงวันนี้มากันแบบว่าจัดเต็มๆเลยนะพี่เดนะ
ใช่ค่ะ
ชุดละ
200 บาทนะคะส่วนลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยแก้วละ50เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หวานซ่านซวงนี่คือกล้วยเกรดพรีเมียมอย่างที่เราบอกแล้วก็เชื่อมเห็นอย่างนี้นะคะสามารถที่จะเก็บไว้ทานได้ 2-3 อาทิตย์แต่กะทิเนี่ยอยู่ได้แค่5 วันนะคะเพราะเป็นกะทิสดเราไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่ได้ใส่ผสมแป้งเป็นสูตรโบราณค่ะ
เอาอย่างนี้บรรดาผู้ใหญ่อ่ะคือเวลานึกถึงขนมใช่ไหม กล้วยเชื่อมเนี่ยคลาสสิกที่สุดและอีกอย่างหนูแบบแนะนำนะถ้าซื้อของเขาไปกินกะทิเขาสดมากใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึง
โอ้โหอันนี้คือสูตรแบบสูตรที่เราทานกันเลยเพราะจะเห็นว่ากล้วยเชื่อมของเราเนี่ย จะเห็นน้ำเชื่อมด้วยเห็นไหม
ใช่เพราะ
และน้ำเชื่อมนี่ไม่ได้หวานจัดนะคะ
พี่เดชเขาใส่มาให้แล้วคือกะให้เราเนี่ยไปใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งแล้วก็ราดกะทิรับรองว่าสดชื่น
อร่อยอันนี้เป็นของน้องชมพู่ก่อนบ่ายแวะมาได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวแนวก๋วยเตี๋ยวเรือ เย็นตาโฟต้มยำนะแวะมาได้
อีแหวเตรียมมาเป็นเดือนแล้ว
ใช่
ทุกวันเตรียมอะไรบ้างสำหรับงานนี้
อันนี้ปลาทูสมุนไพรค่ะ ที่เราใส่ขวดไม่ได้ นี่เลยค่ะป๋าอันนี้เป็นน้ำพริกใช่ไหมคะอันนี้เป็นปลาทูอยู่ด้านใน และอันนี้เป็นเครื่องเคียงค่ะที่เอาใส่กระปุกอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องเคียงมันจะไม่กรอบ
อ๋อ
เราก็เลยต้องซี
เทออกอีกคุกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคลุกได้เลย
โอ้โหนี่ใหม่
อร่อยอันนี้อร่อย
อีกอันนึงที่ผมชอบอ่ะอันนี้
อันไหนคะป๋า
ให้ฮอทดอกอีสานป่ะ
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยรับรอง
มีส้มตำบาทเดียวด้วยนะจะยงจะยำนางก็ขายบาทเดียวไม่ได้เอากำไรเอาหน้าเอาหน้า
สวัสดี
มาดาม
สวัสดีครับ
มาดามไหนบาทเดียวเป็นยังไงชี้ให้ดูหน่อย
ทุกเมนูเลยจ้าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนเป็นหอยแครงจะเป็นตำมาดามทุกเมนูเลยหนึ่ง
ทั้งวันวันนี้เหรอ
ใช่จ้ะจนของหมด
ไม่ได้รีบกลับใช่ไหม
ไม่ได้รีบกลับ
ขายเหมือนจะรีบกลับยังไงไม่รู้ ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
จัดโปรเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว
หมด
ใช่จ้ะ
แม่ดูบาร์เดียวนะ
มีครบทุกอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะสายแซลมอนนะคุณผู้ชมถ้าจะมายังมาทันนะคะเราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคถ้าเห็นซุ้มเห็นอาหารเยอะๆปรี่เข้ามาเลยอย่าลังเลอย่าคิดมาถึงแล้วรีบซื้อรีบจับรีบจ่ายเลย
ชั้นจีอย่าลืมชั้นจีนะ
ใช่ คุณผู้ชมเป็นกะละแมที่อร่อยที่สุดแล้วขายดีที่สุดไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนวันนี้หนูเอามาเยอะไหม
เอามาก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ
อะไรมามั่งลูกมาครบไหม
มาครบรสค่ะจะเป็นอันนี้จะเป็นกะทิสดค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมตัว original แล้วก็ใบเตยค่ะทุเรียนนมสดเผือกหอมโกโก้ค่ะ
และหนูขายยังไงคะราคา
35 3 ชิ้น 100ค่ะเลือกได้รวมได้ทั้งร้านค่ะ
อย่าไปสนคำคนนิน
ความใหญ่ความบิ๊กความปังความบึ้มในงานครั้งนี้ก็คือการที่พ่อค้าแม่ค้า7ร้านตั้งใจทำของใหญ่ที่สุดในประเทศมาโชว์ตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์กะหรี่ปั๊บยักษ์ลูกชิ้นยักษ์ขนมเปี๊ยะยักษ์ชานมไข่มุกยักษ์ไดฟุกุยาวและขนมเบื้องยักษ์ค่ะคุณผู้ชม Believe it or not ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วยนะคะว่าของทุกชิ้นใหญ่ยักษ์ที่สุดในประเทศไทย ยังนะยังไม่หมดความปังเท่านี้หรอก ในงานค่ะ ทุกวันจะมีอาหารในราคาบาทเดียว ย้ำอีกทีบาทเดียว วันที่แหม่มบ๊อบไปถ่ายเนี่ยเขาขายไก่ทอดเกาหลีชิ้นละ1 บาทค่ะคุณผู้ชม ถูกเวอร์มากพรุ่งนี้นะคะวันสุดท้าย 13 กรกฎาคมค่ะ มากันให้ได้เลยนะ เขาขายขนมปังจากร้านปังเวอร์ในราคาบาทเดียวเท่านั้น มาจับจ่ายให้ลืมโลกกันไปเลย
วันนี้เรามาแจก 100 ชิ้น
ครับ
ชิ้นละ
399 บาทใช่ครับ
มาแจกฟรีเลย
100 ชิ้น
อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใครหยาดเหงื่อที่ไหลคือความภูมิใจของเรา
ดูรายการจบนะรีบมา
ยังทันคุณผู้ชมค่ะส่วนรายการของเราวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่กับรายการผู้หญิงทำมาหากินทางช่อง WORKPOINT บ่าย 2:20 คุณผู้ชมค่ะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน